สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวิ่งขึ้นดอยสุเทพกันนะคะ ตอนนี้เวลาเกือบหกโมงแล้วนะคะ จริงมาตั้งแต่แบบตีห้าหน่อยๆ <laughs> ด้วยความมืดนะคะ ก็เลยเมื่อกี้ว่าว่าแอบแวะไหว้ครูบาเนาะศรีวิชัย แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินขึ้นวอร์มนะคะอ่าลองดูเลย
ดอยสุเทพนะคะ เมื่อเช้าก็ขับรถมาเนาะขับรถมาขึ้นดอยสุเทพนะคะ ก็ถึงจริงถึงแต่ตอนตีห้ากว่าๆนะคะ แต่ว่าแบบด้วยความมืดเนาะก็แบบแอบอยู่บนรถแล้วก็เตรียมตัวอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ไปถามทางคนแถวนั้นว่าแบบเออจอดรถตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำตรงไหนให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ไปไหว้พระครูบาศรีวิชัยก่อนนะคะ ตอนเช้าเนาะอ่าแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลยนะก็ระยะทางประมาณสิบโลสิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดโลนะคะ โดยประมาณเพราะว่าป้าเพิ่งมาจับนาฬิกาตอนขึ้นมาแล้วนิดนึงเนาะประมาณห้าร้อยเมตรนะคะอ่าก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะระหว่างทางก็ ก็แบบมีทั้งแบบธรรมดาบ้าง มีขึ้นสูงๆบ้างอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็มาถึงประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนดอยสุเทพแล้ว อันนี้ก็คือวัดข้างหลังนะ แล้วก็อันนี้ตาดาวิวค่ะ ตอนนี้แบบประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แบบท้องฟ้า แสงแดดจ้ามากนะคะ ดูสิ อันนี้ต้องเป็นหมอกที่เราเห็นทุกวันแน่ๆเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆ แบบรู้สึกดีมากแบบโอ้โห วิ่งขึ้นมาถึงนี่ไงเจดีย์ดอยสุเทพ เย้ <laughs> โอเค ไม่มีอะไรมาก <laughs> ไปดีกว่า บ๊ายบาย ลองไลฟ์ครั้งแรกก็ไม่เคยไลฟ์เหมือนกันนะอ๋อสวัสดีค่ะ พี่นิกเข้ามาดูด้วย สวัสดี คิดถึงจังเลย <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย
โอ้นะคะ ตอนนี้เรา <laughs> เมื่อกี้แพะพักนะคะ เข้าไปในดอยสุเทพเนาะ เข้าไปกราบสักการะบูชาเนาะ แล้วก็ตอนแรกก็คิดใจอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้จะไปถึงพระราชตำหนักภูพิงค์นะคะ ราชนิเวศน์ แล้วอีกสี่กิโล ก็เลยว่าแบบจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ก็เลยแวะซื้อเสบียงนะคะ มีน้ำมะนาวส้ม แล้วก็สับปะรดหนึ่งถุงนะคะ <laughs> เพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ ให้เราสดชื่นสดชื่นนะคะ ก็จะได้ซีโร่ ถ้าไหวก็จะถึงดอยปุยนะคะ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าปรึกษาขานิดนึงนะคะ ขากลับก็กะว่าจะนั่งรถลงนะคะ เพราะทางลงดูเราไม่ไหวนะคะ โอเค ป่ะ ไปต่อนี่คือเส้นทางนะคะ โย โอเคค่ะ อีกสี่โลต่อจากนี้นะคะ อ่า สนุกแน่นอนนะคะ โอเค เฮ้ย สวัสดี
Resuming workout. Pausing workout. Resuming workout.
และนี่นะคะ คือไกด์ตัวจริงเลยค่ะ ฮัลโหล อันนี้มาจากดอยปุยนะคะ ดูสิ ธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ ภูมิใจมากเพราะวิ่งขึ้นมาจากพระพระครูบานะคะ ตอนนี้กำลังลงนะคะ เมื่อกี้เราไปถึงดอยปุยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นั่งรถลงนะ เหมารถเลยนะคะ สามร้อยบาทนะ ลงถึงครูบาศรีวิชัยเลย แล้วก็นี่เราซื้ออันนี้มา เป็น มะม่วงนะคะ อ่า หนึ่งร้อยบาท แล้วก็สตรอเบอรี่อบแห้งด้วยนะคะ จะบอกว่าตอนแรกเนี่ย <laughs> เกือบจะไม่ได้ซื้อแล้ว เพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เออ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็ เรียกยังไงดี <laughs> แม่เออจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งอ่ะก็ไม่ได้จะโอนไทยพาณิชย์ก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยว่าตอนแรกก็ตัดใจแล้วว่าจะไม่ซื้อปรากฏว่าแม่ค้านะคะไปไปต่อรหัสเอ้ยไปต่อ Wi-Fi ได้เนาะเราก็เลยแบบว่าสามารถโอนเงินแล้วก็ได้สองอันนี้มานะคะโอ้ตอนแรกก็จะเอาขนมให้น้องหมากินน้องหมาน้องมะลิที่ตามเรามาปรากฏว่าน้องไม่กินเนาะเราก็ต้องแยกทางกันตอนเมื่อกี้เลยตอนที่เราขึ้นรถแล้วคอม โอ้เสียใจเนาะ <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่า เป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบขึ้นดอยมาคนเดียวเรามาถึงดอยปุยเลยอะระยะระยะทางรวมๆเกือบยี่สิบกิโล นะขึ้นดอยอ่ะเราก็คือจะบอกว่าเราวิ่งเนาะจากดอยสุเทพขึ้นมาแล้วก็เดินนะจนถึงดอยปุยนะคะแล้วก็ไปถึงตรงดอยเนาะตรงที่วิวที่สวยๆแล้วก็แบบไปเจอบ้านคนอยู่ตรงนั้นนะคะเขาก็ใจดีถ่ายรูปให้เราเราขอเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เดินเล่นเดินในหมู่บ้านนะคะก็มีแบบของขายอะไรแบบนี้แบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อย่างที่บอกนะเราใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้โอนซื้ออะไรไม่ได้เลย <laughs> คือซื้อได้สองอย่างนี้ <laughs> เออเพราะว่าเงินสดไม่ได้พกมาเลยนะแต่ก็รู้สึกว่าเออโชคดีมากที่แบบมีรถคันนี้มาพอดีนะคะจริงๆเขาเอานักท่องเที่ยวมานะแต่ว่านักท่องเที่ยวเขายังเที่ยวอยู่เราก็เลยแบบขอเหมาเขาลงมานะคะเออโอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้มีไปทริปที่ไหนอีกนะ มะปรางจะมาลง YouTube นะคะ เล่าประสบการณ์ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ